เรานำผมฉันไม่ดีใจในไหมคะ
มณีจันทร์
ผมฉันดีใจเหลือเกิน
มณีจันทร์ เจ้าเป็นยังไงบ้าง
กับข้าเองไม่เห็นกอดอย่างนี้มั่งเลย
เอ็ง
ไอ้ทิ้งมันงอนเจ้าแล้ว
ไอ้ทิ้ง อะไรของเอ็งเนี่ยฮะ
จะขอสละสิริราชสมบัติ ให้กับพระนเรศ เป็นผู้ที่ขึ้นครองกรุงอโยธยา พร้อมขนานพระนาม ให้เป็นพระศรีสรรเพชรที่สอง
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้พระมหาธรรมราชา หรือพระศรีสันเพชรทิน สละสิริราชสมบัติ มอบให้ราชบุตรองค์โตนั่นคือพระนเรศวรมหาราช สถาปนา นามพระศรีสันเพชรที่สองครองกรุงอโยธยา
แม่เชื่อมั่น ว่าลูก จะปกครองกรุงอยุธยา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
พ่อขอให้เจ้า ใช้ทศพิธราชธรรม ในการปกครองแผ่นดิน
รับด้วยเกล้าพระเจ้า